สวัสดีครับ กลับมาพบเจอกับผมนะครับเอฟธัญนพเหมือนเช่นเคยใน Bangkok at School รายการดีๆ ที่จะพาคุณผู้ชมไปติดตามทุกๆ เรื่องราวการศึกษา และการเรียนรู้ที่หลากหลายของน้องๆนักเรียน ในโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครนั่นเองครับ คุณผู้ชมครับ เราคงจะเคยได้ยินนะครับถึงปัญหาของเด็กที่เรียนดี แต่ว่าขาดโอกาสทางการศึกษานะครับ ซึ่งโอกาสที่ขาดไปนั้นก็มีหลายส่วนด้วยกันครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของคุณสมบัติ สถานภาพทางครอบครัว และที่สำคัญที่สุดครับ นั่นก็คือเรื่องของทุนทรัพย์ในการศึกษานั่นเองครับ และกรุงเทพมหานครเล็งเห็นถึงความสำคัญของปัญหานี้เป็นอย่างดีครับ จึงได้จัดให้มีโครงการเรียนดี เรียนฟรี เรียนที่กทมขึ้นมาครับ เพื่อที่จะเปิดโอกาสให้น้องๆนักเรียนนะครับและเยาวชน ในโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครทุกคน ได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างทั่วถึงและเท่าเทียมกันครับ และวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับโครงการดีๆ โครงการนี้กันครับผอ.ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเอฟครับ
ครับผมคุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับผมมาอยู่กับท่านผู้อำนวยการธีรวิทย์นะครับกิตติคุณประกรณ์ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนวัดใหญ่ศรีสุพรรณครับผอ.ครับก่อนอื่นต้องถามผอ.ก่อนเลยครับอยากให้ผอ.เล่าถึงวัตถุประสงค์ที่ทางโรงเรียนนะครับเข้าร่วมโครงการเรียนดีเรียนฟรีเรียนที่กทมครับ
ครับผมคือจริงๆโครงการเรียนดีเรียนฟรีเรียนที่กรุงเทพมหานครเนี่ยเป็นนโยบายของท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ครับ
แล้วก็ท่านรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครกำกับดูแลสำนักการศึกษาโรงเรียนทุกโรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานครเนี่ยจะต้องเข้าร่วมโครงการอยู่แล้วเพราะเป็นนโยบาย
ครับ
แต่ด้วยความที่เป็นนโยบายที่ดีนะครับเป็นโอกาสของเด็กกรุงเทพมหานครที่ได้มากกว่าเด็กๆในสังกัดอื่นของกทมนี้เป็นโครงการอาหารเช้า
เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งโครงการครับผม
เพิ่มขึ้นมาอีกจากที่เราเคยได้อยู่เป็นโครงการอาหารกลางวันที่ได้อยู่แล้วเนี่ยแต่กทมก็ยังมีมากกว่านี้อีกหลายต่อหลายโครงการนะครับซึ่งคิดว่าตรงนี้เป็นจุดแข็งของกรุงเทพมหานครที่แบ่งเบาภาระของผู้ปกครองทำให้เด็กๆเราเนี่ยพร้อมที่จะเรียนในโรงเรียนได้ตลอดทั้งวันอย่างมีความสุขครับ
ครับ ครับ ครับผมสำหรับในส่วนของสิทธิประโยชน์ที่เด็กได้รับมีอะไรบ้างครับ
ครับผม ที่เห็นชัดๆเลยของโครงการนี้นะครับส่วนที่หนึ่งก็คือส่วนที่เป็นงบประมาณที่กรุงเทพมหานครจัดให้กับโรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานครนอกจากนั้นก็คือเรื่องของเสื้อผ้าชุดลูกเสือเราก็ให้ฟรี
โอ้ครับผม ครับ
ชุดพละที่เด็กๆใส่อยู่เนี่ย
ใส่อยู่ตอนนี้
ฟรีครับ
ครับผม
ชุดยุวกาชาดหรือแม้กระทั่งชุดนอนอนุบาล
ครับ
อย่างนี้เราก็จัดให้คือกรุงเทพมหานครจัดให้นอกจากนั้นก็คือสิ่งที่ได้อื่นๆอย่างเช่นโครงการพานักเรียนไปทัศนศึกษาตามสถานที่ต่างๆเนี่ยซึ่งตรงนี้นักเรียนเรียน
ครับ ไปฟรี
ไปฟรีอยู่แล้วโครงการเรียนคอมพิวเตอร์ก็ฟรีอยู่แล้ว
ครับ โอ้โหครับ
คอมพิวเตอร์ก็ฟรีภาษาอังกฤษก็ฟรีโดยชาวต่างชาติสิ่งเหล่านี้แหละสิ่งที่เราได้มา
ครับ ครับ
แล้วมีอยู่โครงการหนึ่งที่เป็นโครงการที่ดีมากคือต่อยอดจาก น้องยิ้มอิ่มท้องสมองดีเนี่ย
ครับ
สู่มีวินัยนะครับเรานำคำว่าสู่มีวินัยเนี่ยมาลงที่เด็กตอนนี้เราสังเกตดูว่าสังคมทุกวันเนี่ยครอบครัวของ
ครับ
คนไทยเนี่ยอ่อนแอ
ครับ
โดยเฉพาะอ่อนแอในเรื่องของเศรษฐกิจอ่อนแอในเรื่องของการเงินเรามองประเด็นตรงนี้แหละว่า ผู้ปกครองหรือแม้แต่ตัวเด็กเนี่ย
ครับ
ไม่มีวินัยทางการเงิน
ครับ
นะครับทางโรงเรียนวัดใหญ่ศรีสุพรรณก็เลย คิดโครงการขึ้นมาโครงการหนึ่งก็คือเปิดธนาคารในโรงเรียนซะเลย
ครับผม
ให้เด็กเขาได้มีโอกาสได้ออมเงิน
ครับไม่ต้องไปไหนไกล
ไม่ต้องไปไกลครับระบบธนาคารอยู่ที่โรงเรียนนี่แหละเรา
ครับผม โดยเด็กๆเขาบริหารจัดการกันเองใช่ไหมครับ
ใช่ครับเรายกธนาคารมาตั้งไว้ที่โรงเรียน
ครับปิดท้ายนะครับอยากให้ผอ.ฝากถึงทางกรุงเทพมหานครนะครับที่ได้มีโครงการดีๆแบบนี้นะครับเป็นการเปิดโอกาสให้กับเด็กๆได้มีโอกาสอย่างเท่าเทียมกันครับเชิญครับ
ต้องขอขอบพระคุณกรุงเทพมหานครโดยท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับท่านหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรที่ให้ความสำคัญกับเด็กๆซึ่งเป็นเยาวชนที่มีความสำคัญในอนาคตนะครับให้เขาได้มีโอกาสได้เรียน ฟรีแล้วก็เรียนดีอย่างมีคุณภาพขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับผมวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณท่านผอ.มากๆเลยนะครับที่เปิดโอกาสให้ผมได้พาคุณผู้ชมเข้ามาติดตามนะครับโครงการดีๆโครงการนี้แล้วก็เห็นได้ชัดเลยว่าเด็กๆที่นี่นะครับได้รับโอกาสอย่างเท่าเทียมกันและมีความสุขกับการเรียนหนังสือจริงๆครับขอบคุณครับผอ.ครับ
ขอบคุณครับ
ครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่เราได้พูดคุยกับผอ.ไปแล้วนะครับจะเห็นได้เลยครับว่าการศึกษาเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับต่อเด็กและเยาวชนเด็กบางคนเรียนเก่งเรียนดีแต่ว่าขาดโอกาสทางการศึกษานะครับโครงการดีๆโครงการนี้ครับจะมาเปิดโอกาสให้เด็กและเยาวชนในโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครทุกคนนะครับได้มีโอกาสทางการศึกษาอย่างเท่าเทียมกันและต่อจากนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับเด็กๆที่เขาได้รับโอกาสดีๆจากโครงการนี้ครับไปดูกันว่าพวกเขามีความสุขขนาดไหนครับ และตอนนี้นะครับผมมาอยู่กับเยาวชนคนเก่งนะครับของสถานศึกษาโรงเรียนวัดใหญ่ศรีสุพรรณครับน้องใบเตยและน้องฟลุ๊กนั่นเองครับสวัสดีครับทั้งสองคนเลยนะครับนี่น้องใบเตยนะ
ค่ะ
คนนู้นน้องฟลุ๊กอ่ะก่อนที่เราจะเข้าเรื่องเรียนดีเรียนฟรีเรียนที่กทมตอนนี้เรามานั่งอยู่ที่ธนาคารของโรงเรียนถูกไหมอันนี้เป็นสมุดบัญชีเป็นส่วนหนึ่งของการทำบัญชีกับการออมทรัพย์ของที่นี่นะครับใบเตยเป็นผู้จัดการธนาคารด้วยโอ้โห
ใช่ค่ะ ค่ะ
ถามก่อนเลยหน้าที่ของผู้จัดการธนาคารต้องทำอะไรบ้างครับ
ตรวจความถูกต้องของพนักงานแต่ละคนแล้วก็เช็คความถูกต้องแล้วก็เซ็นอนุมัติค่ะ
โอ้โหนี่อันนี้เป็นสมุดออมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ต้องตรวจดูอันนี้คือสมุดนี้นักเรียนได้ทุกคนป่ะครับ
ก็ได้ทุกคนค่ะที่มาฝากแล้ววันแรกที่ฝากก็จะมีของขวัญด้วยค่ะ
อ๋อมีของขวัญติดมือกลับไปด้วยสำหรับวันแรกที่มาฝากเงินถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ทางโรงเรียนต่อยอดขึ้นมาจากโครงการเรียนดีเรียนฟรีเรียนที่กทมนะถามถึงโครงการดีๆโครงการนี้ครับ ใบเตยคิดว่าโครงการนี้นะครับเป็นยังไงบ้างหลังจากที่มีโครงการนี้เข้ามาในโรงเรียนรู้สึกไงบ้างครับ
รู้สึกดีใจค่ะที่โครงการของกรุงเทพมหานครได้ส่งเสริมพวกเราแล้วก็ได้มีอาหารเช้าทานฟรีมีการว่ายน้ำมีการเรียนและอีกอย่างพวกเราก็ดีใจที่ได้เรียนพวกนี้สำหรับหลายคนคงไม่มีโอกาสพวกเราก็ดีใจค่ะที่ทางกทมได้ให้โอกาสกับพวกเราค่ะ
เอาละครับสำหรับโครงการนี้นะครับให้ประโยชน์อะไรกับเราบ้างครับครูครับ
ให้ประโยชน์ในการค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองครับ ในเรื่องเช่น ค่าเสื้อผ้า ค่าชุด ค่าอุปกรณ์การเรียน ค่าชุดลูกเสือครับ
อืม ครับซึ่งก็ช่วยคุณพ่อคุณแม่ประหยัดเงินด้วยคุณพ่อคุณแม่ว่าไงบ้างครับที่บ้าน
ครับ อยากให้ลูกเรียนให้จบครับ
อ๋อคือ
เรียนฟรีอย่างนี้จะได้ประหยัดครับ
นะ โอ้โหดีมากเลยแล้วก็ช่วงเช้าๆคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ต้องมายุ่งยากเลยนะเพราะว่ามีอาหารเช้าให้ทานฟรีที่โรงเรียนด้วยนะครับสำหรับใบเตยล่ะเป็นไงบ้างโครงการนี้ให้ประโยชน์อะไรกับเราบ้างครับ
ทำให้พวกเราได้รู้จักภาษาต่างชาติแล้วก็
อืม
ภาษาจีนมากขึ้นค่ะ
ครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งการต่อยอดคือการนำเอาภาษาต่างประเทศโดยคุณครูต่างประเทศมาสอนถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของธนาคารล่ะทำให้เราได้ความรู้อะไรบ้างครับ
ทำให้พวกเราได้ความรู้เกี่ยวกับการประหยัดอดออม แล้วก็ มีการเก็บเงินไว้ใช้ของตัวเองมากขึ้น ไม่ต้องขอพ่อแม่ และพ่ออีกอย่างหนึ่งพ่อแม่ก็ไม่ต้องมาเปลืองเงินเพราะเราด้วยค่ะ
ครับผมอ่ะฟุกครับได้ประโยชน์อะไรจากโครงการนี้บ้างครับ
ในด้านแบบสนทนาครับ แล้วก็ได้ส่วนผมชอบภาษาอังกฤษนะครับ
อืม
เพราะมันสะกดง่าย
อืม
และได้สนทนากับครูต่างประเทศด้วยครับ
เอาละครับปิดท้ายนะอยากให้ใบเตยเป็นตัวแทนของเพื่อนๆทุกคนที่นี่นะครับฝากถึงทางกรุงเทพมหานครหน่อยครับที่มีโครงการดีๆแบบนี้เข้ามาในโรงเรียนให้กับพวกเราครับให้พวกเราได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างเท่าเทียมกันครับเชิญครับ
พวกเราโรงเรียนวัดใหญ่ศรีสุพรรณก็ขอขอบคุณกรุงเทพมหานครนะคะ ที่ทำให้พวกเราได้มีโครงการดีๆ โครงการหนึ่งพวกเราก็ขอขอบคุณโครงการของกรุงเทพมหานครมากๆค่ะ ที่ได้ให้โอกาสกับพวกเราโรงเรียนวัดใหญ่ศรีสุพรรณค่ะ
เอาละครับวันนี้นะครับขอบคุณน้องใบเตยแล้วก็น้องฟลุ๊กมากๆเลยนะครับที่เปิดโอกาสให้พี่นะครับได้พาคุณผู้ชมเข้ามาแล้วก็ได้เห็นกับตาเลยว่าพวกเรามีความสุขในการเรียนจริงๆนะครับแล้วก็ได้มีโอกาสในการต่อยอดในการพัฒนาศักยภาพของตัวเองในหลายๆเรื่องเลยนะครับขอบคุณมากครับ คุณผู้ชมครับเราก็ได้พูดคุยกับน้องๆนักเรียนไปแล้วนะครับคราวนี้ครับเราไปฟังเสียงจากทางผู้ปกครองบ้างครับว่าผู้ปกครองมีความสุขขนาดไหนนะครับในการที่ลูกๆของเขานะครับได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างเท่าเทียมกันและที่สำคัญผู้ปกครองนะครับไม่ต้องเสียเงินเลยแม้แต่บาทเดียวครับ
เด็กได้เรียนฟรี แล้วก็ มีโอกาสเยอะนะคะ ก็ได้เรียนภาษา แล้วก็มีภาษาจีน ภาษาอังกฤษ ค่ะ ก็มีครูต่างชาติเข้ามาสอนภาษาให้นะคะ รู้สึกว่าเด็กดีขึ้นนะคะ อ่านคล่อง แล้วก็ เขียนตัวหนังสือภาษาอังกฤษก็ดีขึ้นนะคะ
สำหรับนโยบายนี้นะคะในความรู้สึกของย่าที่หลานเรียนที่นี่ มันเปิดโอกาสให้เด็กทุกคนได้เท่าเทียมกันเด็กได้เรียนฟรีได้มีเสื้อผ้าได้มีอาหารการกินที่สมบูรณ์ ทำให้ เด็กของเราได้พัฒนาการดีๆขึ้นไปค่ะพอใจมากกับนโยบายตรงนี้โดยเฉพาะในโรงเรียนวัดใหญ่ในส่วนตัวชอบเกี่ยวกับธนาคารของโรงเรียนเพื่อเปิดโอกาสให้มีเด็กรู้จักออม ก็ฝากขอบคุณไปถึงกรุงเทพมหานครอยากให้มีโครงการดีๆอย่างนี้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆเพราะมันจะทำให้ ชาติของเราเด็กซึ่งเป็นอนาคตของชาติของเราไปได้ตลอดไปก็กราบขอบพระคุณท่านผู้ว่ามาณโอกาสนี้นะคะ
และจากนโยบายมหานครแห่งการเรียนรู้ของกรุงเทพมหานครนะครับกับการให้ความสำคัญต่อเด็กและเยาวชน ในโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานคร ให้มีหัวใจที่รักการอ่าน พร้อมที่จะก้าวสู่การเป็นมหานครแห่งการเรียนรู้อย่างแท้จริงครับโดยเฉพาะการอ่านหนังสือนั้นนะครับมีความสำคัญต่อเด็กและเยาวชนเป็นอย่างมากครับเพราะว่าเด็กๆนั้นจะมีโอกาสนะครับในการเรียนรู้สิ่งต่างๆ และพัฒนาศักยภาพของตัวเอง พร้อมที่จะเรียนรู้ต่อไปในวันข้างหน้าอย่างมีคุณภาพนั่นเองครับสำหรับวันนี้นะครับหมดเวลาของผมแล้วครับสัปดาห์หน้าต้องกลับมาติดตามกันนะครับว่าผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับโครงการดีๆโครงการใดของกรุงเทพมหานครสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพให้เป็นมหานครแห่งการเรียนรู้